สมาชิกมาให้ครบหมื่นไร่แล้วสมาชิกคนเนี้ยได้สิทธิพิเศษก็คือเขาจะขายข้าวไอไฮวิดเนี่ยจากกิโลร้อยห้าสิบนะเหลือร้อยยี่สิบนะลดให้สามสิบาทนะแต่ว่าเขาต้องเข้าคงจอนะก็คือคุณต้องเอาข้าวเราไปเอาปุ๋ยเราไปเอาเครื่องดําเราไปแล้วขายคืนเรานะทุกอย่างเนี้ยเขาวงจรหมดโรงเรียนคือสอนให้ปลูกแบบนี้แบบนี้มาขายคืนแบบนี้นะนี่ก็คือแบบล้อมไงล้อมแล้วก็เคยดูว่าไอสามหมื่นไร่นี่ยนะเอยดูว่ามันจะต้องโปรโมทว่า,วา,วาได้กำไรอย่างนั้นแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะแบบช่วยชาวบ้านเต็มที่เพื่ออะไรเพื่อว่าสื่อจะไปลงว่าโอ้โหทำกนไปจริงๆนะเนี่ยเนี่ยก็คือเทคนิคของมันเสร็จแล้วพอเยอะเข้าเดี๋ยวมันก็เอาเขาคืนแล้วเนี่ยเป็นธรรมดาเราก็รู้นะแต่ว่าชาวบ้านจะหลอกจะโดนหลอกง่ายแล้วก็เดี๋ยวก็เหอะเดี๋ยวคอยดูอะเป็นเหยื่อมันเพราะจริงๆแล้วไอ้เทคนิคพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เรารู้เราเรียนไอ้เกษตรมันใช่ไหมคือให้บิดเนี่ยนะข้อดีมันคือมันแข็งแรงกว่าพันพ่อแม่มันนึงว่า พันกอพันขอเนี่ยผสมกันแล้วมันจะเลือกคู่ที่ผสมกันแล้วเนี่ยลูกมันจะแข็งแรงนะแต่กอดีอะไรเนี่ยนะออกลูกดวงเร็วกว่านะแต่น้าอื่นเนี่ยมันคุมไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นข้าวจากต่างประเทศใช่ไหมแต่ว่ามันจะแข็งแรงมันจะโตเร็วจะออกลูกอะไรพวกนี้นะแต่ว่าไอ้นี่คือลูกผสมชั่วแรกเขาเรียก f อนงะมันจะเสมอกันนะแบบนี้นะแต่พอเอา F 1หนึ่งไปปลูกเนี่ยเขาเรียก F2 นะมันจะผสมรุ่นหลานเนี่ยนะจะกลายพันธุ์สูงมังเตี้ยมังออกก่อนออกหลังมังงอกไม่ไม่งอกมังนะจะเป็น สมภาระเขาเรียกในอีสานนั่นนะก็คือบางเม็ดเนี่ยมันพักตัวใช่ไหมสักเดือนสองเดือนนะมันก็ไม่งอกไงแต่นี่ไอ้บางเม็ดเนี่ยมันไม่พักตัวนะพอไปเพาะเลยก็ขึ้นไงความจริงมันขึ้นแต่ว่าไอ้นั้นมันรอไปอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์นะมันมีความหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเละหลังเนี่ยคอยดูไปปลูกแล้วก็ออกรวงไม่พร้อมกันต้นกระสุนไม่พร้อมกันลูกโอ้ยมันจะเละหมดเลยพอเราู้เนี่ยเราผสมมันข้าวเนี่ยนะเ2เนี่ยมันจะหลากหลายมากเพราะฉนั้นเราไปเลือกเอาต้นที่ต้องการจริงๆจะ F2 เนี่ยนะให้ได้แล้วเราก็ ทิ้งส่วนที่ไม่ต้องการทั้งหมดแล้ว F3 เนี่ยก็ค,ยค่อยเข้ามาเข้าที่นะ F8 นั่นเีงลงตัวจริงๆนะเพราะ,ะนั้นชาวบ้านเนี่ยเห็น F1 นดีนะเอาไปเวฟสองเนี่ยเจ๊งทุกรายเจ๊งหมดแหละมันก็อีกตังโมจินตรงตหลาเนี่ยซึ่งเป็น F1 นเลยนะชาวบ้านเห็นว่าดีนะเอาเม็ดไปปลูกนะยค่อยดูลูกลายมัง่งไม้ลายมัง่งยาวมัง่งสั้นมัง่งเนี่ยไปดูสิเลขกันคือไอไฮบริดเป็นแบบนี้ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจมันเนี่ยนะเอาไปเก็บทำพันธุ์ก็เจ๊งเพราะนั้นต้องซื้อมันตลอด ี่การที่มันคุมพันพ่อพันแม่ไว้ได้เนี่ยนะมันก็จะเอาเปรียบได้ตลอดไงทีนี้ไอ้พวกข้าวโพดเนี่ยนะทั้งเหนือเนี่ยมันมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะที่เขาเอาเอาพันธุ์ไฮบิดของคือมันไปจ้างปลูกนะไอ้บริษัทนี้นะบริษัทไหนผมจำไม่ได้เอาไปให้เอาพันพ่อไปพันแม่ไปใช่ไหมและชาวบ้านปลูกแล้วตัดแบบเขานั่นคือตัดยอดตัวตัวเทียมตัวเมียออกไม่มีตัวผู้ใช่ไหมแล้วก็เกิดตัวผู้จากเนี่ยมันก็จะมาผสมใช่ไหมง่ายเป็นปลูกสองแถวนะก็ตัดตัวเมียไอ้ตัวผู้ออก แล้วก็เอาเอาไอ้เม็ดเนีเ่ยไปขายคืนให้เขาตอนี้ชาวบ้านก็รู้ว่าอา้าเราขายไปราคาเท่านี้มาไปขายต่อแพงขนาดน,นี้เรื่องอะไรแล้วก็เก็บไว้ปลูกเองสินานๆเข้าก็เอาพันธุ์เขามาปลูกแล้วก็เอาไปขายแข่งก็ได้เขาขายร้อยเราขายห้าสิบาทเองนี่มันรู้เข้ามันก็ให้คนมาจับนะจับไปตรวจปรากฏว,ว่าไอ้พันธุ์เนี่ยมันกลายไปแล้วไอ้พันธุ์พ่อพันธุ์แม่ปลูกนานๆมันกลายไม่ถือว่าเป็นพันธุ์เดิมนะจับเขาไม่ได้ดดเพี้ยนอาชาวบ้านก็ปลูกได้แต่นี้มันใช้อยู่ทีหนึ่ง ให้กรมปิชาการมาจับบอกคุณไม่มีไอ้ไอ้ทะเบียนการค้าไปจับแล้วก็ยึดของไม่หมดเลยนะนี่ชาวบ้านก็ไปให้ทนายเนี่ยไปสู้ตอนเนี้ยชาวบ้านเขามีทะเบียนการค้าแล้วมันทํลายไม่ได้ตอนเนี้ยนะเนี่ยมันต้องสู้กันแบบนั้นอีกหน่อยถ้ามันทําไอ้ไฮบริดอะไรมานะเราพัฒนาพัฒนาต่อจากมันอีกหน่อยแล้วก็เป็นของเราหมดแล้วมันไม่ยากหรอกนี่ชาวบ้านจะต้องรู้เท่าทันไงแล้วก็สู้มันจริงๆไม่ได้ยากหรอกไฮบริดเนี่ย GMO ที่ยากแต่ GMO มันก็ จุดขายมันยากนะเพราะว่าคนไม่ไว้ใจไม่ใครกินหรกส่งออกก็ไม่ได้แต่ให้บิดเนี่ยมันไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นอันตรายนะไอเกระินซีเนี่ยใช้พันให้บิดได้เ <c oughs> พราะนั้นตดี๋วนี้มันใช้ให้บิดอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้ผักร้อยเก้าสิบนะเป็นให้บิดหมดแล้วนะตั้งแต่อะไรเราถัว่วตั้งแต่พริกมะเขือแล้วทุกอย่างเป็นให้บิดหมดแล้วไอผลไม้นะพวกไอพวกอะไรไอที่เป็นล้มลุกกันนะ <c oughs> ขันตะลุบอะไรพวกนี้นะให้บิดหมด ตอนนี้มันลุกคืบมาไอพืชไร่นะพืชไร่ก็ไฮบริดมาแล้วตั้งแต่เขาโพดนะตั้งแต่ไอพวกนี้นอกจากอ้อยแต่ว่าข้าวเนี่ยมันเริ่มแล้วนะพงเพชรที่เราอยู่สุพรรณเนี่ยมันยังเงียบอยู่มันยังไม่ชงชางนะมันยังซุ่มใปทดลองชาวบ้านนะไอเนียน่ากลัวกว่านะมันไม่ชัวร์จริงไม่เอาหรอกมันไม่ชงช่างมันใช้ของดีจริงไงซึ่งไอตัวเนี้ยไม่รู้จะออกมาเมื่อไหร่นะแต่มันยากเพราะว่ามันเอาของฝรั่งมาเนี่ยมันจะปรับตัวยากซึ่งต้นทุนก็สูงแล้วก็คุณภาพก็ไม่ได้คนไทยกินนะีนะ เอาพันธุ์ข้าวพื้นบ้านมาผสมแล้วก็ให้เหมาคนกินใช่ไหมทนทานโรคด้วยผมดีก็สูงด้วยทุกอย่างดีหมดเนี่ยมันตีไม่แตกหรอกเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยต้องสู้มันแบบรู้เท่าทันแล้วก็เอาของดีกว่าไปสู้มันเนี่ยคุณชัยพรเอาเข้าไอ้เหลืองอ่อนนะที่เราให้ไปเราไปปลูกด้วยพันธุ์นีงไม่ได้คัดด้วยซ้ํานะแกงไปปลูกหน้าฝนได้ร้อยี่สิบถังพอหน้าร้อนได้เก้าเก้าสิบกว่าถังนี่นะปรากฏว่าเกก็ทำข้าวกล้องงอกแล้วก็เป็นข้าวกล้อง,งนะใส่ถุงขายเนี่ย กิโลร้อยเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วคิดดูสิถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยใครจะไปกินใช่ไหมมันไม่อร่อยไม่ได้ที่คนโขนชอบเลยอ่ะไอ้นี่เป็นของพื้นบ้านที่เขาอยากกินอยู่แล้วใช่ไหมไอ้แบบนี้มันจะสู้ได้นี่ทํายังไงทุกจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะ3จังหวัดหลักๆนะคือสุพรรณพิจิตรนครสวรรค์เนี่ยหาข้าวพื้นพื้นบ้านนะแล้วก็เอามาทดสอบกับผลปลูกทดสอบกับผลกินนะแล้วก็ให้โรงสีเนี่ยมาส่งเสริมกันเองในตลาดในในจังหวัดตัวเองนะแบบที่สุพรรณเนี่ยใครจะมาตีแตก ีไม่แตกหรอกอย่างเนี้ยถ้าเราเกิดต้องการเนี่ยเราไม่ต้องมาผสมก็ได้เพราะผสมต้องใช้เวลาประมาณ10ปีนะเรามีพันุข้าวที่ผสมแล้วเนี่ยประมาณ200กว่าตัวอย่างนะเอามาให้หมดเลยนะแล้วมาปลูกข้วาวนาร้อนเนี่ยนะไอตัวอย่างไหนมันเหมาะกับชาวนานะปุ๋ยก็ไม่กินยาก็ไม่กินแล้วก็ไอ้โรคแมลงก็ไม่กินนะผมดีก็สูงอ่าเสร็จแล้วตัวอย่างไหนผ่านนะเราก็ไปให้คนชิมดีว่าชิมไหมรสชาติแบบนี้ชอบไหมถ้าผ่านคนชิมแล้วให้ลงสีดูที่เม็ดนี้ชอบไหม ถ้าผ่านสามด่านมาได้นะเป็นพันเนี่ยเป็นพันของพิจิตตนะตั้งชื่อไปเลยหน้าร้อนพันนี้หน้าหน้าฝนพันนี้นะไปยากอะไรสุพรรณทำแล้วพอทําแล้วเนี่ยลงสีสั่งมาเลย4ี่ตันนะเริ่มต้นเนี่ยให้ราคาแพงกว่าประกันเนี่ยพันหนึ่งแล้วก็ให้มัดจาไป2%ซ์ด้วยซ้ําเนี่ยมีเท่าไหร่ชาวบ้านขายได้หมดเลยคิดดูซิยังไม่ทันทำเลยแบบแย่งกันแล้วเราขายหุ้นกันนะตอนเนี้ยผู้บริโภคก็ไปซื้อหุ้นไอ้ขงสีก็ซื้อชาวนาก็ซื้อหุ้นเนี่ย กลายเป็นสากลแล้วไอ้หุ้นที่จะทําเข้าสุพรรณเนี่ยนะเขาไปจดทะเบียนว่าชื่อพันธขวัญสุพรรณได้สามตัวอย่างนะที่เขาคัดมาแล้วเนี่ยผ่านทั้งสามอันมาเนี่ยไอ้แบบนี้ใครก็ตีไม่แตกเพราะว่าหุงในห้องประชุมนะหอมทั้งห้องเลยคิดดูสิไอ้พันธุ์ที่เขาเลือกเนี่ยแต่ว่าไม่แฉเอาสิกินคลุกได้แต่ว่ามันหอมแล้วผมผลิตตั้งร้อยกว่าถังแล้วปุยยาไม่ใช้เลยโรคแมลงก็ไม่กินคุณยายพรเอาไปสิบห้าตัวอย่างปีกายเนาะ เอาคัดหน้าฝนไปไม่เป็นไรเลยพอไปปลูกหน้าแรงแกปรากฏว่าเพีย้ยกินแบบไอตัวที่ไม่กินมีอยู่สองสามตัวยอย่างไหมแกก็คัดไอตัวที่เพีย้ยไม่กินไว้สบายแล้วคนนี้ปลูกไงก็ไม่มีเพีย้ยนี่ปลูกไปแค่เดือนเดียวใช่ไหมสูงแล้วแค่อวแล้วมั้งใครจะผ่านไปหอมแบบใครผ่านจะถามว่าพันอะไรอเ,เออพันเขาจะเคลือบนี่แหละ,ะ,อะอหอมทั้งคู่เลยเป็นพันธพืนบ้านที่หอมแล้วมาผสมเป็นข้าวต้นเตี้ยแล้วไงก,ก็ปลูกปีกายนี่ต้งร้อยยี่สิบถังไปก่อนนะไอพันนั้นอ่ะ ร้อยถังนี่สบายมากเด็กๆเลยไม่ต้องใช้อะไรเลยอ่ะแล้วทนกว่าไอ้พันของกงไอ้ข้าวเยอะแยะกินก็อร่อยกว่าทนกว่ามากหายสารเลยแล้วของท่านอาจารย์ผลิตเองที่ว่าผสมเองก็ตั้งสิบปีกว่าจะได้มาเนี้ยจะเื่อว่าเจ๊กเชยฮะก็คือเจ๊กเชยกับข่าวตัวเคลือบเนี่ยนะเป็นข้าวพื้นบ้านภาคกลางนะไม่ใช่ของทุพันนะตอนนี้ตอนนี้ผมเนี่ยไปเปิดดูในข้อมูลของไอ้สีดแบงนะสีดแบงเนี่ยมีพันธุ์ข้าวเก็บรักษาไว้สองหมื่นกว่าตัวอย่างนะ แล้วข้อมูลที่มันปลูกทดสอบแล้วนะหมื่นกว่าตัวอย่างนะผมก็ไปดูว่าไอหมื่นกว่าตัวอย่างเนี่ยพันพื้นบ้านภาคกลางมีอะไรบ้างนะแล้วผมก็ดูทุกอย่างนะแล้วดูว่ามันหอมหรือเปล่านะผมไปเลือกพันนี้หอมเนี่ยได้2ตัวอย่างก็คือไปสตัวอย่างนะหก็คือไอขาวตะเครือมันหอมนะแล้วก็ไอเจ็กเฉยเบามันหอมแล้วก็ไอพวงนาคมันหอมนะแต่ว่าผมเอาเอามาเบิกจากสีดแบงมานะได้ไม่กี่1ิเมตรหรอกนะเอามาปลูกแล้วก็มาเลือกต้นที่หอมจริงนะจทนทานเนี่ยจนได้ แล้วถึงจะมาผสมกับข้าวไอ้นาปังที่เราผสมได้แล้วนะที่ไม่หอมไม่นิ่มนะเพื่อให้ไอ้นี่มันยังหอมอยู่แล้วก็คุณสมบัติเหมือนกับของเดิมแต่ว่าให้มันเป็นข้าวเตี้ยข้าวผมริดสูงปุยยาไม่ใช้นะใช้เวลาเป็นสิปีกว่าจะได้มาแล้วก็มันได้หลายตัวอย่างมากนะไงไอ้สตัวอย่างเนี่ยเหลืองอ่อนเขาจะเคลือบกับไอ้เจ็คเชอร์เบลเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณสองอยกว่าตัวอย่างที่เราจะมีนี่นะให้เลือกได้เยอะเพราะฉะนั้นเราก็เอา2 0 0รตัวอย่างไปปลูกนะให้ชาวบ้านไปเลือกเลยทีนี้ปีที่ไปเลือกปีก่อนเนี่ยนะ มันเป็นหน้าฝนไม่มีโรคอะไรเลยถ้าสองรอตัวอย่างเนี่ยเป็นเดินเลือกก็ตามสบายเลยนะทีนี้เราให้เลือกคนละสิบ้าตัวอย่างนะคุณยิพรแกเอาแฟนไปด้วยก็ได้สามสิบตัวอย่างทีนี้ไอ้หน้าแรงไปที่แล้วเนี่ยเลือกหน้าฝนนะมาปลูกหน้าแรงเนี่ยมันเจอเพลี้ยไงแต่เราไม่ฉีดนะแกก็เอาข่าวตะเครือบนํามาปลูกเป็นแถวเลยข้างถนนนะกว่าเพลี้ยมันลงกินเนี่ยบางพันนี่กินเกลี้ยงเนยนะบางพันกินครึ่ง้างค้อนะบางพันมันไม่แตะเลยเนี่ยอยู่ติดๆกันเนี่ยแกก็เห็นว่าไอ้พันนี้มันดีนี่หอมด้วยแกก็เเลืออาไว้ีี่่พันนนย เนี่ยรับรองเลยรับรองแน่ดีแน่นะนอนแกก็เอานั่นแหละมามาขยายตอนนี้ได้ห้าไร่มั้งอย่างเงี้ยรับรองเลยว่าผมผลก็ดีทนโรคด้วยหอมด้วยแล้วเหมาะกับนาแกด้วยนะเหมาะกับนาร้อนด้วยอย่างเงี้ยรับรองเลยว่าดีกว่าแน่ๆแต่นี้ของกรมมันข้าวเนี่ยถึงจะดีจะเก่งไงนะขอให้เรามาทีละพันเองใช่ไหมอ้าวปทุม8ปสิเนี่ยให้มาพันเดียวเราไปปลูกหน้าร้อนถ้ามันเกิดไม่อร่อยเราก็ต้องกินมันใช่ไหมมันจะเกิดอายุยาวก็ต้องกินมันจะ ไม่ทนโรคแมลงก็ต้องใช้มันเอาแต่วันนี้มันมัดมือชกนี่ใช่ไหมทำไมไม่ให้เราสองร้อยเราให้มาเลือกอ่ะมันไม่ให้หรอกมันให้อันเดียวที่มันคัดไปแล้วว่าต้องกินปุ๋ยกินยาแน่ๆให้เรานะไอ้ไม่กินปุ๋ยยาไม่ให้หรอกไอ้นี่ก็คือเราต้องทําเองไม่ทําเองเนี่ยเราถูกมัดมือชกผมไปไต้หวันเหมือนกันนะผมไม่รู้จักอาจารย์แล้วอาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์ที่เป็นหัวหน้าสถานีนะเราใช้เส้นเนี่ยของอาจารย์เขาเนี่ยไปดูเลยว่าทําอะไรกันเขาบอกเนี่ยเขารวมพันุข้าวจากไอ้กรมการข้าวของทั้งประเทศมานะ มีต้องหลายร้ออตัวอย่างนั้นในศูนย์เขาเนี่ยนะเสร็จแล้วผมบอก่าอ้าวก็ดีแล้วนี่ทําไมไม่ให้ชาวนานมาเลือกเราสิเนี่ยแบบผมนะมาเลือกเราพันในเขาชอบเอาไปเลยเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาต้องเลือกแล้วก็ส่งไปที่กรมก่อนแล้วกรมก็จะบอกจะให้ชาวนานไหนนะโอ้โหจะแบบนี้ก็มัดมือโชอกกันสิแล้วเขาก็สิผมบอกวาอ่าอย่าว่าแต่ที่เราแนะนาเลยนะไอ้ที่แนะนําไปบางตัวดีๆเนี่ยทางกรมเขาบอกเฮ้ยอย่าไปให้มันเดี๋ยวข้าวล้นตลาดเดี๋ยวจะมีปัญหาไปรับซื้อมากมายเอาพันนี้แหละที่ว่ามันอ่อนแอหน่อยให้ ไอแบบนี้มันจะไปได้จะิญได้งไงมันเป็นระบบะใช่ไหมไอแบบนี้มันไม่รอดหรอกเพราะนั้นชาวนาต้องทํากันเองถ้าไม่ทํากันเองเนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่รอดชาวนาเนี่ยขนาดไต้หวันยังเป็นขนาดนี้เนาะแล้วประเทศไทยมียิ่งกว่าน,นั้นกี่ร้อยเท่าอะไอบริษัทเกษตรบอกเฮ้ยพันนี้แมวนะปุยยาไม่ใช่อย่บไปให้มาได้ขาดน,นะพันนี้ต้องให้มันไม่ทนโรคแมลงนะ,ะ้ยายเยอะๆเออตายสิแบบนี้ประเทศไทยเป็นแบบนี้เอเอ,อมันถึงได้ให้พันที่แบบคนไม่กินมาไงแล้วก็ต้องใช้ปุยยาหมด ของเขามีต้องเยอะแยะทําไมไม่ให้เราบ้างอ่ะไม่ให้หรอกคาจารรนถามเรื่องตรงนี้ข้อมูลนะผมจะทําไงถ้าเกิดจะมีวิธีการผสมยีนระหว่างข้าวดีดเด้งเราเนาะผสมกับพันธุ์ข้าวเราเพื่อให้ก็อดาาให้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 เนื้อมันเวลาเกี่ยวมันพร้อมมันสามารถเกี่ยวร่างกายได้โอไม่จําเป็นไปยุ่งมาหรอกคือข้าวดีเนี่ยนะมันเกิดจากข้าวป่าเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ผสมมั่วๆนะมันมีคนผสมขึ้นมาอันนี้ขี้เกียจลงรายละเอียดนะคือเวลาผสมของกรมการข้าวเนี่ยนะ เขาจะต้องให้พันุข้าวเนี่ยใช้ปุ๋ยได้ก็คือใส่ปุ๋ยเยอะๆแล้วไม่เป็นโรคนะถึงจะออกมาแต่นี้ไอข้าวย่างที่ว่าเนี่ยนะแต่เดิมเนี่ยเขาผสมมาแล้วใช้ปุ๋ยแล้วมันมันมีโรคไงเขาก็ส่งกลับไปให้นักวิชาการบอก้องผสมใหม่นะให้มันใส่ปุ๋ยแล้วไม่เป็นโรคอ่ะเขาก็เอาข้าวป่าผสมเข้าไปนะทีนี้พอข้าวป่าผสมเข้าไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้คัดแปดเลยดูนะมันเอามาแสดงก่อนแล้วก็ไปเห็นเข้าพอดีนะเขาก็บอกเฮ้ยเอามา แกมีลงสีไหมแกจะเอาพันข้าวเนี่ยเอาไปขยายจะได้ขายก่อนเขามีพิสิทธิ์ใช่ไหมไอคนผสมเขาบอกอย่าเพิ่งออกไปเลยมันจะมีปัญหาเพราะายังไม่ได้พัน,พนแทนนะบอกไม่สนใจหรอกเอามาเลยเพราะว่าถ้าไม่เอาจะย้ายเนาะแต่ถ้าให้เขาเนี่ยเขาจะให้เป็นนักสืบดีเด่นเลือกเอาจะเป็นนักสืบดีเด่นโดนย้ายพอคุณไปแล้วผมก็เอาจนได้แหละแกก็ให้สิไงเขาเอาอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องอะไรจะไปโดนย้ายใช่ไหมพอ,อามาแล้วปลูกสองสามปีเท่าน,นั้นนะเกิดอีดทขึ้นมาในสุพรรณก่อนเลยผมไปดูก่อนเพื่อน,นชาวนาอบอกว่าเกิดอะไรขึ้นมาด้ ผมเคยผสมข้าวป่ามันรู้นี่ไหมไอแบบเนี้มันปล่อยมาเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นไม่ไหวแล้วมันเยอะแล้วพอรถมาเกี่ยวนะมันก็ต่อเนื่องไปจากสุพรรณไปทั่วประเทศเลยมันเกิดจาสุพรรณนี่แหละเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่รู้ว่ามาจากไหนเป็นไนงะมันไม่ใช่เกิดธรรมชาติหรอกไอข้าวป่ากับข้าวนาปังมันคนละฤดูไม่ผสมกันหรอกถ้าสุพรรณไม่มีข้าวป่าแล้วทาไมไปเกิดสุพรรณล่ะคนมาผสมขึ้นมาไงแล้วตอนนี้พอเกิดแล้วไม่รับผิดชอบวอกมาจากไหนนะไม่รับผิดชอบมาอย่างไงก็ไม่รู้ ลองเอายีนไปตรวจดูสิว่ามาจากไหนวะโธไปยากเลยมันจะเข้าพัานไหนก็รู้แล้วทีนี้พอระบาดไปแล้วไม่รับผิดชอบทีนี้เราเน้วันดีไม่ดีหรอกเพราะข้าวป่าผสมแล้วเนี่ยมีข้ออ่อนเยอะข้าวป่าคือมันจะไม่อร่อยเลยค่ะมันจะมันจะแข็งแล้วมันจะไม่หอมแล้วก็คุณสมบัติก็จะปนเยอะนะเสียเวลาไปผสมเปล่าเราต้องการให้ทนทานเนี่ยเอาข้าวพื้นบ้านนี่แหละง่ายนิดเดียว คุณเทพรไงคือหนึ่งเนี่ยเราต้องพันข้าวเราเองซึ่งมันปลอดนะต้องเลือกให้ปลอดจริงๆนะพันข้าวที่เราเราจะมาทาําพันเนี่ยเราต้องปลูกแปลงต่างหากแล้วก็ดาต้นเดียวหรือว,ว่าเกี่ยวเอาออกให้หมดนะแล้วก็เอาพันข้าวแท้ๆเนี่ยเอาเราไว้นะคือหนึ่งไม่มีอัน,นที่สองคือไอ้คนที่มาเกี่ยวเราเนี่ยต้องมันล้างก่อนจะเอาไอ้ข้าวดีนมาติดเรานะอันที่3คือน,นาเราเนี่ยถ้ามันมีเน ha, ี่ยปล่อยรอดมันขึ้นก่อนหรือว่าใช้ยาคุมอะไรก็ได้อน้ําก็ได้นะเดี๋ยวก็น้อยไปเรื่อยๆถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยเราจะไป ใช้วิธีอะไรนะไม่ได้หรอกมันมีวิธีกูทําไม่เป็นอะไม่ได้หรอกบางทีต้องเกี่ยวทิ้งเลยบางทีต้องทิ้งเลยไม่มีไม่มีประโยชน์ฮะต้องปล่อยมันเกิดวิกฤตไปก่อนเพราะว่าชาวนาแบบนั้นเนี่ยต้องปล่อยเกิดวิกฤตไปก่อนมันไม่รู้จักช่วยตัวเองซื้อพันธุ์ก็ซื้อรถเกี่ยวก็ไม่ดูเสร็จแล้วก็ใช้ยาตามที่เขาบอกมันไม่คุมไม่ได้หรอกมันต้องมีวิธีการที่ดี โดนหลอกอีกฮะไม่ได้คืออซ้ยยาเหนีีวไปฉดกแล้วโดนก็ต้องปล่อยโดนหลอกไปให้ให้ถึงที่สุดนะครับมันเป็นเหนียวได้ยังไงฉีดแล้วลวงเหมือนเดิมชาวนาส่วนใหญ่เนี่ยมันมันต้องเจอวิกฤตแน่ก็คือเราบอกของจริงให้ไม่เอาไงก็หลอกเข้าไปนี้จนกระทั่งมันไปไม่ไหวเนี่ยมันก็ถูกคัดเลือกออกไปเองนะาใช้วิธีอย่างท่านอาจารย์่ปุ่นว่าเนาะคือไม่ไม่เผาฟางฮะ ย่ำต่อสังเสร็จปุ๊บใช้น้ําชีวภาพไอ้สลายต่อฟังฉีดนี่มันสามารถทําลายไอ้ไอ้ไอ้ขันข้าวไม่ได้ไม่ตายหรอกฮะยิ่งขึ้นใหญ่ไม่ตายแล้วฮะอย่าไปเชื่อที่เขาบอกว่าไปหมักแล้วตายอย่าไปเชื่อนะโกหกทั้งนั้นะไม่จริงลองมปแล้วไอ้ที่ก็าําไข่หลอกทั้งนั้นหลอกทั้งนั้นไม่จริงหรอกกันร้อนละแปเก้าร้อยโกหกก็ไม่จริงหรอกพี่เปียกผมเคยลองนะพันข้าวอาจารย์เนี่ยผมผมได้ไมาผมขยายให้เขาไปเรื่อยๆนะ คนที่ให้คนที่ได้ไปเนี่ยไม่เคยเรียนรู้กับเราเลยนะเราไปรู้จักกันในนับถือก,กันมากๆนกนะก็ไปปลูกแบบแบบเคมีเนี่ยก็ไปโวยวายว่าพันธุ์ข้าวมันเดืดเรื่องไม,ไ,มอไม่อะไรเสียเวลาเอามาททำไมอะไรเงี้ยเหมือนที่เราคุยเราทําแบบนี้มันได้อย่างนี้จริงอนะราวนี้ตอนนี้ตอาเราเลือกเลยคุณจะทําพันธุ์ข้าวที่อาจารย์ให้นะต้องผ่านระถมก่อนเลยต้องผ่านดุบาลมาก,ก่อนฟื้นฟูด,ดีให้ได้ต้องมีความรู้ในหลักสูตรนี้ก่อนชัดเจนก่อนถึงจะได้พันธุ์ไปนะดินไม่ดี ไม่มีความรู้นี่เลิกอย่ามาเอาไม่ให้คือพันธุ์ข้าวมันเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการปลูกด้วยหมายถึงว่าของเขาเนี่ยนะพันธุ์ข้าวที่เขาออกมาเนี่ยเขาต้องใส่ปุ๋ยเต็มที่นะมันชอบฉีดยาเต็มที่มันชอบนะไอ้แบบเนี้ยเขาจะออกมาเพราะนั้นเวลาไปเอาพันธุ์ข้าวมาปลูกเนี่ยนะมันก็ต้องใช้ปุ๋ยเต็มที่ยาเต็มที่ได้ผลแบบเขาว่านะตัวน,นี้เราเนี่ยผสมมาเนี่ยเราคัดตั้งแต่ต้นหรือว่าปุ๋ยไม่ใสย่ยาไม่ใส่นะต้นไหนไม่ดีไม่งามนะเราทิ้งเลยเอาต้นที่แบบช่วยตัวเองได้ดีที่สุดแหละแต่พวกนี้เวลาส่่ปุ๋ยนะมไชออบก มันไม่เคยเจอเพราะนั้นเดี๋ยวก็ล้มบ้างเดี๋ยวก็เป็นโรคบ้างเพราะนั้นคนที่มันใช้เคมีของเราไปใช้เนี่ยนะมันไม่ได้ผลหรอกเหมือนกับว่าเราผลิตมาให้เหมาะก,กับอินทรีย์โดยเฉพาะไอ้นั่นผลิตมาเหมาะก,กับเคมีนะเพราะนั้นจะไปใช้ข้ามกันเนี่ยไม่ได้ผลหรอกถ้าใช้แบบเราเนี่ยยังง่ายเลยผมผลิตก็เยอะต้นทุนก็ต่ําดีก็ดีแต่ถ้าไปปลูกเคมีเนี่ยมไม่ได้ผลเลยผมมีแปลงมีแปลงเหงืกายก็ให้ผมทำนี่เท้าแรกนะนี่ยังทําแบบ อ๋อะตุมเทพเล็กชยเบาหวานไปที่ที่เหลือเป็นชายนาคือให้ให้ดินมันถูกเคมีมานานใช่ไหมรอบแรกก็ปล่อยก่อนฟื้นค,ค่อยฟื้นรอบสองจะต้องทําเข้มข้นเลือพันนี่จะของนาบอกว่าทาแล้วแบ่งพันอดีแล้วแบ่งปันล <c oughs> องแล้บอกลงทุนให้ด้วยครับเจ็ดแรกตรงนี้ที่นี่น่ะมันจะพร้อมทางเรื่องชุมชนนะครับถึงได้อยากให้ไปเอาพันุ์ข้าวที่เรามีนะ เอามาเลยแล้วไม่ยากเลยหรอกเนี่ยเพราะหน้าฝนไอ้หน้าแรงนี่นะเราก็ปลูกไป2 0 0พันเนี่ยพวกแปลงเดียวก็พอเนี่ยแปลงเล็กๆก็พอเนี่ยปลูก2 0 0พกว่าตัวอย่างเนี่ยไอ้สองตัวอย่างนี่ะปลูกไปเลยแล้วก็ปล่อยให้เพี้ยมมันกินไปตัวไหนรอดได้นะเรามาดูว่าตัวไหนรอดได้แล้วก็เอาตัวอย่างนั้นไปขยายกันนะคุณภาพก็ดีต้นทุนก็ต่ํานะโรคก็ไม่เป็นผลผลิตก็สูงนะมันจะมีหลายตัวอย่างหรอกหน้าฝนก็อีกไอ้สองตัวอย่างนะไปปลูกหน้าฝนอีกตัวอย่างในหน้าฝนดีเอาพันนั้นแหละนะอย่างคุณชัยพรเอาไปพันเเดดีียยววตอนนนนัั้้่ใหไปพ ปลูกหน้าฝนครั้งแรกนะร้อถังอะไรหนึ่งไม่ต้องทําอะไรเลยพอหน้าร้อนได้แค่เก้าสิบแสดงว่าตัวนั้นมันชอบหน้าฝนใช่ไหมแต่นี้ไอ้หน้าแรงเนี่ยมันก็ต้องต้องมาคัดต่างหากซึ่งตัวนี้แกคัดหน้าแรงแล้วนะลองทีเดียวไม่ต้องลองสองปีใช่ไหมครับไม่ต้องหรอกเราเราทดลองไม่ต้องสิปีแล้วไงคือมันเหมาะกันนะแต่ละพื้นที่แต่ละภาคไม่เหมือนกันนะเนาะไม่เหมือนหรอกต้องมาลองใหม่แต่นี่จะไปยากอลไรเพราะเราสำรองมาต้อง200สายพันธุ์ใช่ไหมมันจะไม่ดีสายพันธุ์นึงเลยเหรอแล้้ววไออสาาาายยพัันนนธุ์ี่่่่มมใชลๆะเรคด แล้วคัดอีกที่ศูนย์เราเนี่ยจนกระทั่งมันดีเต็มที่แล้วล่ะเพราะนั้นโอกาสที่ดีมันก็เยอะแล้วล่ะเพราะนั้นพอเอาไปเนะี่ยอย่างคุณชัยพรเอาไป15เนี่ยนะปีกายนะก็ได้5ใช่ไหมต่นี้เรามาต้อง200ยังไม่ได้สองใสพันเลยเราต้องได้อยู่แล้วให้ได้แค่สองใพัน์ก็พอหน้าร้อนนะพอหน้าฝอนอีกสองใพันก็พอแล้วมันสลับกันใช้ไงเพราะนั้นพอได้มาแล้วเราก็เอาไปให้คนกินทดสอบว่ามันเหมาะกับคนกินของพิจิตรไหมอันไหนเหมาะก็ให้ลงสีดูว่าเขาชอบไหมเม็ดยาวเม็ดใหญ่ไหมจะได้ครบนะ ก็ตั้งชื่อคันขวัญพิจิตรอะไรก็ได้ไปตั้งไปเถอะแค่นี้ก็ได้แล้วแล้วระหว่างนั้นนะเราก็ผสมข,ขึ้นมาใหม่พอสิบปีเนี่ยได้พันเราเองนะดีกว่าแล้วก็พันเราเปลี่ยนไปยากอะไรใช่ไหมช่วงนี้ก็ใช้ชั่วคราวไปก่อนเพราะว่าต้องเสียเวลาเยอะเวลาผสมอะจะเอาพันที่เราชอบเขาต่แห้งหรือว่าพันเขาอากาศหรือว่าเขาตะเขากอเดียวนะแล้วแต่ที่เราชอบเอาผสมรอไปเลยระหว่างนั้นอะพอมาถึงเราถ้าดีกว่าเราก็เปลี่ยนไปไม่ยากเลยแต่ตอนนี้มันต้องใช้เวลาสิบปีแล้วก็เอาพันที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้ไปก่อนเพราะว่าสุพันก ไอพิจิตเนี่ยมันใช้กันได้อยู่แล้วขนาดไอข้าวกอขอยังได้ทำไมข้าวเราจะไม่ได้มันได้อยู่แล้วเราทนทานกว่าเยอะเยมไม่ใช่จอสภาวจอ่ะเดี๋ยวจะเสนอโครงการเข้าไปแล้วพี่ก็ไปดูงานที่นู้นก่อนก็นได้นะ <c oughs> แล้วก็เอาตัวอย่างไปคุยก <c oughs> ับสภาสุขกรรมเลยว่าสสุขกรรมสุพรรณเนี่ยทำไมต้องมาเอาข้าวพันธุ์เราไปแต่ก่อนทําไมตั้งมันต้องหลายปีทําไมข้าวไอแบนสุพรรณไม่เกิดทําไมต้องมาเอาข้าวสเราด้วยเขาจะบอกว่าอ๋อมันปุูยยาใช้คนก็นไม่กินแล้วก็รสไม่อร่อยนะไม่มีให้เลือกด้วย เดี๋ยนี้พอได้พันข้าวเราไปแล้วเนี่ยพันชาวนาพันผู้ริโภคนะหลงศรีก็ชอบเนี่ยว่าอย่างเงี้ยสบายเลยเท่าไหร่เขาก็เอาราคาเท่าไหร่ก็ซื้อเพราะว่าขอขายเป็นข้าวถุงเขาไไรแน่ๆอยู่แล้วอันเนี้ยเป็นตัวอย่างว่าเออสภากรมคิดอย่างงี้นะหลวงศรีคิดอย่างงี้นะไอเราเนี่ยทำไมจะทําไม่ได้มันได้อยู่แล้วเพราะว่าข้าวมีต้องหลายร้อยตัวอย่างเราจะมาเลือกให้เหมาะกับพิจิตรินทร์ทำไมไม่มีมีอยู่แล้วมีต้องสามสายพันธุ์หลักๆมีทั้งเจ๊กเฉยเบาใช่ไหมไอนี่หอมนะข่าวตะเคียบก็หอม ไอเหลืองอ่อนนี่ไม่หอมนะจะเอาแบบไหนก็ได้จะเอาหอมก็ไม่หอมก็ได้จะนี่มากนิ่มน้อยเนี่ยมีให้เลือกตั้ง200กว่าตัวอย่างทมไมจะไม่ได้เราก็เพียงแต่เอามาปลูก,กแปลงเล็กๆแต่นี้เจ๊กเชยเราเจ๊กเชยเบามันหอมอไอเจ๊กเชยธรรมดาเนี่ยมันไม่หอมอันนี้เราไม่ได้เอามามันไม่หอมทานข้าวอะไครับเจ๊กเชยเบามันจะประกวดประชุมเทพอ่ะตอนนี้ต้องดูก่อนว่ามีหลายคนไหมเราต้องเพราะประชุมเทพมันอร่อยไงตอนนี้จะประกวดความอร่อยแล้วว่าไอประชุมเทพเนี่ย เขาลือกันว่าอร่อยนักหนานะเราก็อยากจิพิสูจน์ว่าของใครอร่อยกว่ากันเงี้ยเราแจกไปเยอะไงตั้งแต่ไปสี่แปดนะเพราะนั้นเราปีนี้ถ้าคนนี้แชมป์อร่อยนะปีหน้าเอามาใหม่ว่าใครจะแชมป์อไรตัวที่อร่อยเนี่ยเอาไปขยายกันให้เยอะนะแล้วก็เอาประกาศนิบัติไปขายด้วยว่ากินข้าวอร่อยจนกินพันนี้เพราะข้าวปุมเทพนี่เด๋ยนนี้เยอะแล้วแล้วก็กลายเป็นข้าวอินทรีย์ไปแล้วไม่รู้เลยเพราะว่าข้าวมันเยอะจัดแล้วแต่คนชอบ อย่างพระเทพเนี่ยท่านไม่ชอบข้าวข้านิ่มนะท่านก็จะไม่เอามะลิไม่เอาอะไรแต่ว่าสมเด็จพระราชนีท่านชอบข้าวนิ่มท่านก็จะชอบแบบข้าวมะลิอะไรเนี่ยเพราะนั้นเราเนี่ยถ้าไม่ชอบข้าวนิ่มเนี่ยมะลิเราก็ไม่ชอบหรอกถ้าเราชอบกินคลุกแกงคลุกน้ำพริกนะต้องข้าวแข็งหน่อยกินแบบนั้นนะแต่ถ้าชอบกินแบบจีนก็คือตักน้ำซดหรือว่ากินทอดกินผัดนี่นะมันต้องข้าวนิ่มข้าวหอมแบบเนี้ยคือมันบอกว่าอะไรอร่อยแต่ละคนไม่เหมือนกันไง เราก็ต้องเอาคนส่วนใหญ่นะบอกเอาถ้าเขตนี้นะชอบพันไหนเนี่ยเอาลงมติกันเราชอบพันนี้ที่หนึ่งนะเอาให้คะแนนไปแล้วเราเลยลองเอามาทำอย่างพันอะไรมาแล้วครับมามมาากี่ตัวสายพันอะหลายอยู่ครับแต่ว่าไม่ไม่ครบไม่ครบสองร้อยหรอกยังไม่ครบสองร้อยผมเลือกอร่อยๆนะที่เรามามาให้ชาวบ้านทําเป็นมาชุดหรือว่าอะไรที่ไปเลือกอาจารย์เนี่ยนะก็แจกผมให้มาใช่ไหมผมให้ให้นักเรียนเอาไปปลูกที่บ้าน เอาไปเลือกเหมือนกันแยกไปเลยเลือกสิบห้าตัวอย่างเหมือนกันเลยปลูกที่บ้านผมปลูกที่แปลงโรงนีนชาวนาวนาขวดดงน่ะตรงนู้นปลูกได้มาก็เลือกเก็บไว้อร่อยก็เก็บไว้อะไรเงี้ยตอนนี้ผมปลูกที่ของเฮียนเนี่ยโครการเนี่ยนะมีสองพันปทุมเทพกับเต็กเชยขัาตเครือยังไม่ได้ปลูกเพราะว่าที่ยังไม่พร้อมที่ยังไม่ว่างที่ยงก็ยังจะรอเกี่ยวที่ของโรงเรียนนี่ยมันมีอยู่ห้าไร่ เดี๋ยวเ,เกี่ยวหอมมทุมเทพเขาจะเอาเขาจะเชื่อไปลงใช้กระบวนการจะโยนหรืออะไรสักอย่างะครับประมาณนั้นมีอยู่แต่ว่าที่ผมบอกก็คือว่าการที่จะให้ไปต้องต้องมีความรู้แล้วว่ารู้เรื่องของฟื้นฟูดินแล้วรู้เรื่องหลักการจัดการแปลงนาแล้วแบบแบบเรานี่นะต้องผ่านานนระถมเราเนี่คงทําไม่ได้อะประถมคคอคุมแงลงไงแล้วเสร็จแล้วก็บรรุงดินเอาจุลินทรีย์มาบารุงดินแบบไหนแล้วสิ่งที่เอาพันธุ์ข้าวเนี่ยเป็นระดับอไฮไลท์นะ เอาไปใช้อีกทีหนึง่งถ้าไม่มีพื้นฐานเนี่ยเอาพันข้าวไปใช้ลอยๆเนี่ยมันไม่ได้ผลอย่างที่คกรหรอกเพราะว่าดินมันยังไม่ดีโรคแมลงก็ยังเยอะนะ <c oughs> เดี๋ยวจะว่าพันข้าวไม่ดีความจริงมันต้องดีพร้อม3อย่างพันข้าวองจะแบบดีจริงฮะ <c oughs> ญญอ<า>ันนี้ถ้าเรา <c oughs> ข้ามขั้นไปเนี้ยมันจะเร็วแต่ว่ามันก็จะไม่มีพื้นฐานแน่นไงมันก็จะขลุกคลักท่าราจะเอาเบกแม่ลากาเนี่ยหกรอบยังไม่ให้เขาเลยนะผมอะทำหกรอบแล้วนะทําแบบแบบเราเนี่ยแบบพี่ใจพรเนี่ยทำแบบได้กำไรสองสามรอบ ยังไม่ให้เขาเลยนี่รอบที่หกแล้วยังไม่ได้ให้เขาเลยรอบหน้าจะให้เขาอยู่มันต้องวัดใจคนด้วยครับเรื่องเรื่องความรู้ไม่พอต้องวัดใจคนด้วยคนยนี้บางทีเอาสวบางทีเขาพูดพมาก็ใจแข่งแล้วคนพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปบเขาแล้วคือคือคนเนี้ยมันจะพูดกันเยอะมากทําให้เหมือนเขาเนี่ยนะถึงดีคนก็ว่าบ้าคนนี้แปลกนะทำไม่เหมือนตัวเองว่าบ้านะไม่รู้ตัวเองบ้าเลยใครบ้าคนอื่นทําให้เหมือนตัวเองว่าเขาบ้าหมดละไอ้ตัวเองทําขาดทุนก็ตัวเองไม่บ้าไอ้นี่เขาทากาไรเขาว่าเขาบ้า คือทังชาตินของดีมันเป็นของดีครับของดีที่มีค่ามากเนี่ยจะให้ใครมันต้องพิจารณาแล้วอีกอะเพราะว่าถ้าเขาไม่มีความรู้ชัดเจนนะเอาไปเข้าไปก็รับคุณค่าเอาไปทํา,ไ,า,า,า,ไ,ามไม่นับถือไม่นับหนึ่งไม่นับถือไ,ไม่รู้จักคุณค่าของได้มาฟรีงไงไ,ไม่ง่ายผมนี่กว่าจะได้มาเป็นสิบป,ปีโอ้โหแบบไล่คัดอีกนะนั่งคัดไอที่ได้มาสองร้อยสามร้อยนี่นะคัดทิ้งเป็นพันพันพนหมืนม่นตัวอย่างโอ้โห ตัดใจแล้วว่าไอ้นี่ไม่ไหวนะต้องเอาออกแปะว่าที่เราแค่นี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าทิ้งมันไม่ดีนะต้องทิ้งเพราะว่าเรามีที่เท่านี้ต้องปลูกแค่นี้นะปลูกมากกว่านี้ไม่ได้เราก็ต้องเอาตัวดีไว้ใช่ไหมตอนนี้ไอ้ก่งๆเนี่ยโหตัดใจยากจะทิ้งไปเพราะว่าที่เราไม่พอใช่ไหมไอเนี่ยไม่ใช่คัดง่ายๆเลยกว่าจะได้พวกนี้มานะโอ้ H, ตัดใจเยอะแล้วคนได้ฟรีๆไม่รู้ว่ามันลำบากขนาดไหนผมต้องสี่ข้อกล้องมาเลือกทีลเเม็ดเราเม็ดเลยนะไม่ใช่ว่าเอาเป็นรวง,ง,งมาไม่ใช่คัดข้ขอกล้องกันเลยอะ แลาย้อสองเหีแบบจะตายนอนเท่้งคงเท่้งคืนได้มีกี่เม็ดหรอกเพราะว่าหาเรียกว่านางงามแตกรวานไงพอได้เม็ดแล้วไปเพาะให้งอกงอกแล้วก็ไปเทียบกันร้อยเม็ดเนี่ยเอาแค่ห้าเม็ดเอาแชมป์จริงๆห้าเม็ดจห้าเม็ดก็ไปคัดต่อนี่นะโอ้โหม่กี่รุ่นไม่รู้แล้วกาจะได้แปดรุ่นแล้วแปดรุ่นแล้วถึงจะมาเปรียบเทียบกันแล้วก็จะมาหุงกินกว่าจะไปให้ชานาได้สิบก่ารุ่นขึ้นไปนั่นแหละและ้แลชวชนะก็มาเลือกอีกทีนึงแล้วก็จะมาถึงไอ้ขวัญตุพันธ์เนี่ย สิบห้าสิบหกลุ่นเนี่ยนะโอยแบบเป็นสิบปีเนอะเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆหรอกแล้วแบบนี้ถ้าไม่ทําแล้วใครจะทําให้เราใช่ไหมของอาจารย์เคยได้ขอให้งบจัดส่วนรัฐบาลได้มีส่วนมันยังจ้างก็ไม่ให้หรอกขนาดมันให้มาอบร่มในศูนย์ป่าเน,นี่ยมันยังตัดแล้วตัดอีก <c oughs> อย่าว่าจะไปทําพันข้าวเลยนะแค่เราสําเร็จรูปไปอบรมเนะี่ยมันยังไม่ให้เงินรำอบรมเลยตัดแล้วตัดอีกเลยศูนย์ป่าเน,นี่ยวะโถเงินไปไปใช้อะไรได้ เป็นแสนแสนล้านไอ้ไอ้จำนำข้าวเนี่ยเป็นแสนแสนล้านทําได้ไอ้เนี่ยปีละเป็นพันล้านมันก็ไม่ให้มันไม่ให้หรอกไม่มีประโยชน์กับไอ้บริษัทไงระดับชาติระดับสำคัญมันไม่ให้มันข้าวอะไอย่างเงี้ยมันไม่ให้หรอกอมันยิง<ม>่งเกลียดแล้วตายเลยลไปว่ารตรงๆอ่ะพันข้าวทำให้มันมาตรฐานทำให้มันนั่นเลยเนาะถามกรมการข้าวเนี่ยผมผมรู้ข้อมูลนี่เพื่อนผมจนเกษียณในกรมการข้าวอ่ะถามว่ามันได้พันข้าวมาพันอย่างไอ้ผมแปดสิบเนี่ยนะไม่ใช้เงินเท่าไหร่สิบล้านเอาไม่อยู่หรอก พันเดียวเนี่ยนะสิบกว่าล้านเนี่ยนะแล้วเรามีพันต้องเป็นสองร้อยพันเนี่ยคิดเป็นเงินกี่ล้านแล้วมันให้สักบาทไหมมันไม่ให้หรอกเราทําเหนื่อยแทบตายเลยมันไม่ให้สักบาทแต่ว่าเอาไปใช้ไหมไม่เอาไปใช้เลยมันจะเอาของไม่ดีให้ชาวบ้านใช้ไปหวังเพิ่งเราจะได้ชาวบ้านต้องใช้สภาเกษตรมันต้องเอาเข้าไปพูดเลยประเด็นเกษตรมันไม่มีคนของเราหรอกเชื่อขอล็อกตัวไ้หมดแล้วนี่ไม่จะไปหวังเลยนะสวกษตรกรนี่นะ อย่าไปคิดว่าเป็นคนของเรานะมันล็อกตัวระดับจังหวัดไว้หมดแล้วขึ้นไประดับหมู่บ้านเนี่ยนะโอเคคนของเรานะตำบลอะของเรานะพรอมเพอยักน้อยนะพอขึ้นจังหวัดเนี้ยไม่เหลือเลยมันล็อกไปหมดเลยทั้ง,งทั้งประเทศนี่แหละเพรานะนั้นอย่าไปเชื่อว่าพวกนี้จะพูดให้ให้เกษตรกรไม่ใช่หรอกพูดตามใบสั่งของนักการเมืองกับของบริษัททั้งนั้นแหละเป็นเร่องสันิดหนราะนันอ่าคือข่าวดีจะมันมันไอ้แค่ การเมืองแค่ผลพลอยได้เห็นได้เงินแค่นิดเดียวทีนี้เดียวแหละแล้วมันรับผิดชอบหรอกดดขขาาาาทททุุนนนํก็เสียหายไปกี่พันกี่หมื่นล้านเนี่ยไม่รับผิดชอบเลยมหาศาลนี่ขายวิดีต์จะเนื้อโอ้โหนี่บ่นทุกคนเลยบ่นทั้งนั้นแหละแล้วส่งออกก็โดนตัดราคาถังหกสิบถังเนี่ยมันล้มทับข้าาวมเลยผมทเสียหายเท่าไหร่ไม่รู้เลยวิดีด้ผมทํานะมีดิดมาเอ้าปั่นทิ้งแม่งวันใหม่วันใหม่ผมใส่ข้าวอยุก้าสิบวันไปมันก็ขึ้นทัน ข้าวเก้าสิบวันไปขนาดมันออกรวงมายังไม่ทันจะได้แก่เท่าไหร่น้ําท่วมราบหมดเลยปีนี้ไปดูเดี๋ยวโอ้โหมันขึ้นมาตายในดินไี่อีกหลายปีผมตัดนะไปสามรอบสิบปีก็ไม่หมดในดินอ่ะมันอยู่ในดินได้เป็นสิบสิบปีไม่ไม่ตายมันเก่งไม่หมดหรอกสามเดือนเนี่ยน้ำท่วมอยู่เนี่ยไม่ตายพอน้ำลดผมไปหวานข้าวปลูกอย่างดีนะผมไปเนี่ยฮะออกรวงมาอีกทีทางนั้นเลยในดินนั่นแหละตัวดีเลยก็ลวงแดนเถือนเลยก็ไอ้ฟังน้ำผมเนี่ยคือแบยว่ามันเก่ง หรือว right. right. so nah ่าข right. really ้าวท่วมหมดนะไม่ได้เกี่ยวเทือกเทือกไม่ได้ทำนะมัถึงก็ข้าวไปหวานผลสุดท้ายโอ้โหเสียปีไปปีที่ไม่ได้ไม่ได้ข้าวต้องไปเลยต้องเอายาขยาไปฉีดทิ้งหมดเลยผลนี้ดีทั้งนาหมดเลยทั้งอัดีทั้งข้าวไปหวานไม่รู้ผสมมันเสียอดีมากกว่าข้าวอีกอีดีเนี่ยอย่าไปอย่าไปคิดวันพันเดียวนะอัดีเนี่ยมันต้องกี่ปีแล้วใช่ไหมแล้วมันเนี่ยผสมข้ามไปข้ามมาแล้วจนกระทั่งเป็นแปดชั่วสิบชั่วนี้นะมันมีไปร้อยๆเพราะนั้น เราจะตัดไอ้สูงไอ้เตี้ยก็มีนะเจาไอ้อที่มันล่วงง่ายไอ้ไม่ล่วงไม่ย่ายก็มีนะ,จะเจ้าแดงออกไอ้ขาวก็มี